มีที่จบแล้วมี
อ๋อ
ลูคัส ลูคัสที่จบแบบลูคัสมาถ่ายจบแล้วรอออนแล้วก็เชื่อฝันกำลังถ่ายอยู่
โอเค
อะไร พี่บุ๋นเธอไม่ต้องไปนี่ฉัน
<laughs>
เธอ อย่าเพิ่งมาหาเพื่อนฉันตอนนี้
I love you too ครับผม
ครับ
เปรม
หยอดอีกแล้ว
พอแล้วนะโอเค อ่ะ พูดถึงงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างคะแฟนๆให้กำลังใจล้นหลามเลย
โห
ก็ เอาจริงก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับด้อมเราอย่างเดียวนะก็มีแม่ๆของทุกด้อมเลยที่แบบมาร่วมให้กำลังใจศิลปินทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณที่ส่งเสียงเชียร์พวกเรานะครับผมแบบมีความสุขมากวันนี้สนุกมากๆเลย
มีหลายๆด้อม ใช่ครับ ครับ ใช่เหมือนว่าพี่ๆด้อมอื่นแม่ๆด้อมอื่นก็จอยกับเราด้วยแบบให้กำลังใจเราด้วยให้เสียงเชียร์เสียงกรี๊ดเราด้วยก็ขอบคุณมากๆค่รับผม
ต้อง ใช ขอบคุณครับผม
ทีมงาน อ่ะทีมงานวันนี้ All for Love อยากรู้ว่า All for Love ของเราเป็นยังไง
อ่า
ก็อ่ะพี่บุญก่อน
ของบุ๋นเป็นรักที่บริสุทธิ์แล้วกันครับผมใช่รักแบบไม่ต้องการอะไรตอบแทนรักแบบที่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ของผมเป็นรักที่เกี่ยวกับการให้ครับผมรักใครก็อยากให้เขาแบบว่ามีความสุข happy ในทุกๆวันไม่อยากให้เขาแบบเสียใจหรือว่าไม่มีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขามีความสุขครับผม
พูดถึงล่าสุด พี่บุญ บุญกับเปรมไปออกงานฟู้ดทรัคมาเป็นไง
Food Truck
อ๋อ
บ้าง
Battle ครับผม
เอาจริงๆในชีวิตเนี้ยเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ไปร่วมงานกับศิลปินระดับโลกขนาดนั้นอย่างน้องเต้นอย่างเงี้ย
ซึงยอน
ซึงยอนซ่าอย่างเงี้ยคือเราไม่เคยคิดเลยเราก็คิดว่าแบบ ไม่น่ามีโอกาสแต่วันเนี้ยพอแบบทางรายการเชิญเราไปเราดีใจมากแล้วตอนแรกคือเราสองคนคือเกรงเขามากเราไม่
อืม ใช่
กลัวว่าจะสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องแต่พอจริงๆแล้วแบบอ๋อเต้นพูดไทยได้
อืม <chuckles> ใช่
ใช่แล้วเต้นเขาจะคอย
ใช่
translate ให้คนอื่นแบบเป็นล่ามให้ล่ามตรงกลาง
เป็นล่ามให้แบบ อยู่บนรถตู้อย่างเงี้ยก็จะเป็นคอยเป็นล่ามให้เวลาพูดอะไรกัน
ใช่ เอาจริงๆทางรายการเขามีล่ามให้นะ แต่บางทีอยู่บนรถตู้อย่างเงี้ยล่ามไม่สามารถขึ้นได้อยู่บนรถตุ๊กๆเงี้ย
อ่า
เต็นเขาก็คอยแปลให้นะคือน่ารักมากแบบ
ใช่พี่เต้นน่ารักมากครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าทำงานร่วมกันสื่อสารภาษาไทยเป็นหลักเลยเหรอ
อ่า
จริงๆก็อย่างผสมผสานครับอย่างถ้ากับพี่เต้นเนี่ยจะเป็นภาษาไทยเป็นหลัก
ผสมผสาน <laughs> ใช
แต่กับพี่อูจือเนี่ยก็จะมีอังกฤษแบบงูๆป่ลาๆบ้างแบบว่าแบบพูดสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
่ ใช ส่วน ส่วนอย่างก็คืออังกฤษล้วนครับ
ใช่ครับ
เหมือนในรายการเราแบ่งเป็นทีมด้วยถูกไหม
ใช่ครับผม
ครับผม
ทีมใครอยู่กับใครยังไงบ้าง
อันนี้ทีมสีแดงครับผมอยู่ทีมสีน้ำเงิน
ใช่สีแดง ของบุญจะอยู่กับน้องเตนครับผมแล้วก็ สองคน <laughs> แต่จะมีวันสุดท้ายของรายการที่อยู่กับเจนนิสอีกคนครับผมใช่เพราะอย่างจะมาอยู่ทีมเปรม
ใช่ครับผมทีมผมก็มีพี่อูจือแล้วก็น้องยางหยางครับ
และทำงานกับเหมือนได้เพื่อนใหม่
โอ้ยได้เพื่อนใหม่
ได้เพื่อนใหม่ครับผม
ภาษาก็ต่างวัฒนธรรมต่างนู่นนี่นั่นแลกเปลี่ยนอะไรกันมาบ้าง
ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะอย่างเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราเป็นเจ้าบ้านตอนที่มาถ่ายรายการ Food Truck เนี่ยคือเราก็ได้พาพี่อูจือหรือว่าน้องยางหยาทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่น่
ใช
spoil ก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นอาหารที่แบบว่า นิยมมากในไทยเราก็ได้ให้เขาลองทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก่ว่าเปิดประสบการณ์ให้เขา
ใช แล้วทุกคน happy กับอาหารไทยมากครับโดยเฉพาะพี่อูจิคือแบบยิ่งกว่าครับกินหมดทุกชามเลย
โดยเฉพาะพี่อูจือ ครับผม อืมใช่
เรามีแนะนำแบบเมนูอาหารไทยอะไรให้เขาบ้างไหม
โอ้ยเขาชอบกินทุกอย่างเลยจริง
เฮ้ย เราแนะนำไปหลายอย่างครับผมก็เขาก็ชอบทุกอย่างเขาก็กินแล้วก็อืม
ๆอืมแบบ
เออแล้วก็จะพูดอยู่คนเดียว
อย่างเงี้ย
อะไรนะ
มัสตะ
มาชิตะเออเดี๋ยวเออใช่
มัสตะ อร่อยอร่อยทุกอันเลย
มีแฟนเขาก็แบบประทับใจที่แบบเรา take care แล้วก็ เขาเรียกอะไร ตกแฟนเข้า
อ๋
อ๋อ
ด้อมอะไรเยอะ
อ
โอ้ยก็
มาก
เออที่จริงเขาไม่ใช่แค่เขาไม่ใช่แค่เราดูแลเขาเขาก็ดูแลเราด้วยคือต่างคนต่างดูแลกันมากกว่าใช่ครับผมคือต่างคนต่าง
อืม
take care กันดีมากด้วยความที่หนึ่งคือมีกำแพงด้านภาษาอยู่แล้วเราก็พยายามแบบ ทำให้แบบเราสนิทกันมากขึ้นใช่ให้แบบเราดูแบบไม่มีกำแพงกั้นต่อกันใช่ไม่เกรงกันด้วยใช่พอแบบพอกำแพงมันพังทลายไปแล้วเราแบบเราทุกคนต่างดู
ไม่เกรงกันใช่ครับ ใช่
friendly กับกันมากเลย
ใช่อย่างวันที่2วันที่3นี้เริ่ม flow สนิทกันแล้วอยู่บนรถตู้ก็จะเฮฮาแบบระดับหนึ่งเลยใช่ครับผมก็
ใช่ใช่
ที่จริงก็แบบว่าถือว่าได้เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
แฟนมีต Food Truck ที่ผ่านมา เป็นเขาบอกว่าเห็นเปรมที่เวลาที่เสียงแบบเราเสีย
อืม
อ๋อผมเหรอ
<chuckles>
เออจริงๆก็คือ อย่างที่บอกไปคือผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกสักกี่ครั้งในชีวิตหรือว่าแบบครั้งไหนที่ผมได้มายืนอยู่บนเวทีตรงเนี้ยแล้วก็มองไปเห็นแฟนคลับพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่รู้จะหาได้จากที่ไหนอีกด้วยเนาะคือมันก็แบบเป็นอะไรที่แบบว่า
อืม
อา
ที่สุดในชีวิต
มันที่สุดในชีวิตคือจะพูดว่ายังไงดีอะแบบว่า อืมประมาณนั้นน่ะแบบว่ามันพูดไม่ถูกเหมือนกันน่ะถ้าไม่ได้ยืนอยู่จุดนั้นก็ไม่รู้ใช่
อ่า ใช่ ใช่ใช่ไม่มีทางรู้เลย ครับ อ๋อตอนขึ้นคอนคือเราทุกคนอาจจะเคยเห็นแบบบุ๋นขึ้นคอนเสิร์ตหรือ fan meet มาเยอะใช่ไหมแต่พอเราขึ้นคอนจริงๆที่คนเขาเยอะขนาดนั้นอ่ะคือคนเยอะมากๆนะครับเป็นน่าจะเป็น
อืม
stage on stage ที่ใหญ่ที่สุดของบุ๋นแล้วแล้วพอขึ้นไปแบบ
อืม
คือเราร้องเพลงเนี้ยมาไม่ต่ำกว่าพันรอบแน่นอนแต่พอขึ้นไปแบบหัวแล้วมัน blank แบบคิดอะไรไม่ออกคิดเนื้อเพลงไม่ออกอะครับจนแบบอ่ะเขาจนพอบุ๋น dead air ไปช่วงหนึ่งเขาส่งกำลังใจให้เราอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคมาเริ่มใหม่อีกรอบแบบ
อืม
เราเลยแบบ flow เลยที่เหลือ
พี่อ้อพี่ๆทุกคนที่อยู่ในงานแบบว่าทุกด้อมเลยครับคือแบบ ขอใช้พื้นที่ขอบคุณนะครับแบบว่าขอบคุณมากๆเลยคือเรารับรู้ได้ถึงว่าคือเขามาเชียร์อาจจะมาเชียร์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเขาเห็นเราอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบ
ใช่ขอบคุณมากๆขอบคุณ ใช่
cheer up เราทั้งคู่แบบว่าให้กำลังใจเราทั้งคู่แบบดีมากๆจนไม่รู้ว่าแบบตอนแรกก่อนออกไปยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะแบบว่ามีคนกรี๊ดไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ่ออกไปคือพี่เขาแบบว่า
ส่งกำลังใจใช่ อืมใช
สู้เปรมเก่งเปรมสู้มันแล้วมันแบบ
อืมใช่ มันเป็นกำลังใจให้เราเยอะมากนะครับ
เออใช่มันแบบโอ้โฮพูดไม่ถูกเหมือนกันครับ
ใช่
อ่ะอัปเดตหน่อ เชือกป่านเป็นยังไงบ้างคะการถ่ายทำ
เชือกป่านตอนนี้มีถ่ายจะถ่ายอีก3วันใช่ไหมจะถ่ายคิวที่6แล้วครับผมทั้งหมดจะมี
เอ้ยไม่ใช่คิวที่7คิวที่8
คิวที่ 7คิวที่7แล้วครับผมก็มีประมาณ20กว่าคิวได้
เออ7 7 7 อืม
ก็จะ on air ตอนเดือนพฤศจิกายนครับผมน่าที่ไปเช็คมาล่าสุดน่าจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนก็น่าจะเร็วขึ้นมามากกว่าเดิม
อืม
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามเชือกป่านของเราด้วยนะครับรอมานานมาก
ท้ายฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะอยากมีอะไรอยากฝาก
ได้ครับผมก็ก่อนอื่นเลยขอฝากงานแพรว Charity ด้วยนะครับ 2022 เนาะก็ทางแพรวใจดีของเราสองคนมากเลยใช่แล้วก็
ใช่ครับผมเราก็มาเกือบทุกปีเลยเนาะอืม
ต้องเป็นเกียรติของเรามากที่แบบทางแพรวเชิญมาได้มาอย่างน้อยก็แบบ1ปีที่เราทำงานแล้วเราไม่มีเวลาว่างเงี้ยเราก็ยังได้ร่วมทำบุญกับแฟนคลับของเรา
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วได้เจอแฟนคลับหลายๆด้อมอีกเนาะก็ดีใจมากๆแล้วก็มีเรื่อง
ใช่ครับ อืม ฝากผลงาน
ผลงานครับผมก็มี Event Sun ที่เราเพิ่ง
จบไป
จบฉายจบไปแล้วก็มี Food Truck ที่จะ on ตอนเดือนตุลาคม
ครับผมแล้วก็
แล้วก็มีเชือกป่าน
ใช่ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยว insert เดี๋ยว insert นะคะวิดีโอก่อนนะไล่เอาเป็นวิดีโอก่อน
ได้ฮะ ได้ครับ
ไล่จากทางนี้นะฝั่งนี้
เอาทางนี้โอ้ย ใช่ไหม เหมือน เหมือนตัวบีใช่ไหมเหมือน โอ้ยเก่งมาก
โอเค โอ้โฮพี่
โอ้ ไอ้อ้อ
เดี๋ยวค่อยอย่างงี้พี่
อันนี้ลำบากมากเลยตัวพี มันเหมือน ตัวไรอ่ะ
เกิดอะไรนี่ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
อะไรครับอ๋อได้ครับป๋าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ